ได้เลยครับเอโยท็อกซี่สวัสดีครับพวกเราท็อกซี่ครับสวัสดีครับเราคนไหมคะได้ครับสวัสดีครับโชคุณพร็อกซี่นะครับสวัสดีครับบอยพร็อกซี่ครับสวัสดีครับคิมพร็อกซี่ครับสวัสดีครับกันพร็อกซี่ครับสวัสดีครับวิกเตอร์พร็อกซี่ครับครับก่อนพร็อกซี่ครับวันนี้พร็อกซี่เป็นตัวออกพวกแฟมิลี่ใช่ไหมคะใช่ครับผมจริงๆก็ต้องเรียกว่าวันนี้เป็นวัน ดีขอ, o o like that, ของโปรเลยกันนะครับผมเป็นวันครบรอบ Oppo 15ปีพอ<ช>ดีครับผมซึ่งพวกเราซีว่าด้วยความที่พวกเราเป็นแฟมิลี่ของโปรนะครับพวกเราก็มาร่วมงานแล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ด้วยครับผมก็จะเป็น Oppo Reno 10 Series 5G ครับอันนี้นะครับคุณใจฟีเจอร์อะไรของ Oppo คะจริงตัวเนี้ยคือมีแบบกล้องเป็นกล้องพอตเทรซูมได้นะครับผมเป็นกล้เป็นกล้องพอตเทรที่ซูมได้ใกล้ๆเลยครับก็ซูมเห็ชัดสวยงามต้องลองใช้แล้วต้องลองใช้นะครับดูว่ามันจะใช้ไหม ออ่าะไรของขอผมชอบรลุกลากหน้าตาแล้วกันนะครับผมมันจะมีสีคอมแบบฉูดฉาดที่เล่นขี้เล่นซึ่งจริงๆแล้วก็เข้ากับพวกเราพ็อกซี่นะครับเพราะเราพ็อกซี่เนี่ยก็มีสีเป็นประจำของตัวเองด้วยแต่เนี้ยโป้เป็นการเอาสีแต่ละสีเนี่ยมารวมกันแล้วก็มีความแบบริบระยับวันวาวคือบอกอะไรว่านอกจากกล้องที่สวยแล้วมือถือก็สวยด้วยเช่นกันครับวันนี้นอกจากมาแบบว่าโชว์ไอทอปที่เอาโป้์่ะเรามีโชว์หรือะไรก็ไม่รู้ก็สำหรับวันนี้ครับพวกเราเองก็มีโชว์พิเศษพิเศษครับเป็รียกเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนวัันนี้ครบช ครับครับฝากคุณพ่อเนี่ยโทษที่เป็นกว่าตก่ลงไหมใช่ครับก็ครบรอบ15ปีแล้วนะครับก็ขอให้ OPPO แบบคนไทยอยู่กับคนไทยทุกคนเป็นนานๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแพมบ็อบซี่แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับมาร่วมเป็นแฟมิลี่ของ OPPO นะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับอย่างวันนี้แล้วก็แบบก็มีด้วยนะครับใช่ๆโอ้ใช่ครับก็ฝากอ OPPO ฝากรุ่นใหม่ที่เพิ่มจะเปิดตัวด้วยครับ Oppo Reno 10 Series 5G ครับผมใช่ครับที่กันก็เลยโทรเลยน่าจะโทรชงเลยใช่ไหมเดี๋ยวโทรโทรให้ดูเลยครับทำไมพี่โทรหันออกอย่างเงี้ยโทรหันออกโทรหันีอกโอ้ใช่เรื่องการของเระมาณครับผมยังไงบ้างตรง out เป็นอีก2นาทีใช่ไหมโอ้จริงจริงก็12นาทีจริงมั้งตอนนี้พวกเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับใช่ครับจริงแบบหายกับกังวลใจเลยไหมคะกับคอนเสิร์ตแรกอนที่ จริงๆพวกเราก็รู้สึกขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ช่วยซัพพอร์ตพวกเรากันขนาดนี้นะครับพวกเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะครับผมว่าบัตรจะขายหมดเร็วอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยแล้วกันนะครับที่ช่วยกันทํางานอย่างหนักนะครับผมทําให้การขายบัตรนี้ผ่านพ้นไปได้ดีๆพวกเราก็จะทําโชว์ให้ออกมาดีที่สุดในวันที่13สิงหาคมครับก็อยากให้ทุกคนเตรียมตาเตรียมใจไว้ให้ดีๆเลยแล้วกันนะครจะมีแบบว่าคนเพิ่มรอบอะไรพวกนี้ไหมคะมีคุยกันไหมครับว,ว่าแบบเฮ้โซ่เอาไว้กันไหนต้องเพิ่มรอบไหม จริงจริงเรื่องนี้จริงว่าพวกเราเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะครับผมอาจจะต้องถามคุณพ่อซะมากกว่าเนื่องจาใช้โทรหาคุณพ่อนืว่าอ๋ออาจจะต้องกลับไปที่สำนักงานส่วนครับเพราะว่ายังไม่มีเบอร์คุณพ่อในเครื่องนี้ครับใช่เรื่งใหม่มากใช่ครับวันนั้นได้ขาวว่าน้องกรณีแบบว่ากดบัตรใช่ไยังไงอ๋อใช่ครับกดบัตรด้วยครับจริงไม่ได้ไม่ได้อยากจะแย่งกับทุกคนนะครับแต่ว่าเหมือนครอบครัวกรณ์ก็อยากมาสนับสนุนพ็อกซี่ในฐานะแบบแฟนคลับพ็อกซี่ทุกคนนะครับก็ก็เลย ท่านอาจจะแบบทางานอยู่เราก็เลยต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อครับแล้วก็ไปไปจิ้มเลยบอกว่าตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วก็ได้บัตรมาพอดีครับก็โชคดีมากๆแต่ว่าดีที่เพื่อนปลุกก่อนเพราะจริงๆก่อนยิบอยู่ครับแล้วก็แบบคือก็ไม่เชื่อว่าบัตรขายหมดจริงๆเลยเพราะตอนแรกพวกเราก็กังวลกันเนาะว่าแบบว่าเออจะมีคนมาดูพวกเราหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วแบบแรงรีแป็กสนับสนุนดีกันมากๆก็ต้องแบบรู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ยิ่งแบบเติมไฟเติมพลังให้พวกเราตั้งใจซอมันต่อไปได้เลยผกดไป มันจะสี่นะครับแล้วของคนอื่นจะมีแบบว่าในห่วงสิาปกรรมกับเซอร์ฟไม่ได้กดป้ายจริงๆคุณไม่ได้กดเองแต่ว่าคือตอนนั้นอ่ะอาจจะเห็นในทีมบอลที่คุณรักอยู่นแต่ว่าคุณเหมือนแบบที่เสียงว่าเราฝันหมดแล้วอย่างเงี้ยคปรุ่งขึ้นมาเลยว่าฝันหรือว่าหรืออะไรเงี้ยฝันเหรือว่าอยู่อ่ก็เลย มองไปเขาคุยกันทั้งแบบหมดจริงก็เลยบอกว่าจริงเหรอพี่ใครก็เลยช็อปใครก็เลยแบบว่าทักไปหาคุณแม่ในไลน์แม่ได้กดไหมบอกว่าครอบครัวกดเรียบร้อยเขาไปแบบระดมคุณแบบไปแบบร่วมกันช่วยกันเขาช่วยกันกดกันที่ร้านสะดวกซื้อเขาแสดงว่าคุณต้องกดให้ครอบครัวกันทั้งหมดมยอะกว่านก็จริงๆอยู่ที่จํานวนครอบครัวครับว่าแบบแต่ละคนจะมีญาติพี่น้องมีเพื่อนเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมซึ่งผมก็พยายามจะกดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าของผมมุนติ้วเลยครับมุนติ้ว ครับตอนแรกเห็นว่ามันมีที่นั่งแล้วก็เข้ากดเข้าไม่ได้เลยครับแต่ว่าเป็นที่แน่นอนครับผมการจัดการครั้งที่สี่พี่สี่พี่ห้าห้าครับเป็นไงบ้างคะปวดแสบเจ็บอยู่สำหรับตอนนี้เจ็บอยู่ของเราเองนะครับก็ใกล้จะถึงร้านวิวแล้วครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกทคนมากนะครับทุกฝ่ายที่ให้การสนับสนุนเพลงของเรานะครับก็ดีใจครับผมดีใจดีใจมากๆากขเจ็บยังครับอืมเจ็บอยู่ครับผม ถ้าเรื่องนี้ผมว่าถามองลีดีกว่าครับร้านวิวมีไรใหยูเซอร์ครับมีคอนเสิร์ตอ่ะมีคอนเสิร์ตไหมอันนั้นมีอยู่แล้วแบบคุณจะมีชาเล่นอะไรไหมมีชาเล่นอะไรไหมรอแชาเล่นก่อครับผมไม่แน่ใจแต่ถ้าดิ่งร้านวิวแล้วก็รอคอนเทนต์ที่ด่จากโอสิเน่เพราะเรายังเหลืออีกเติให้รอติดตามเติมเติมมีอะไรให้ยูเซอร์มั้ยครับคุณจันทร์วิกร้านวิวครับเอ่อร้านวิวเดี๋ยวผม ลงคลิปผมเล่นเกมบอลแล้วก็ใส่เพลงเจ็บใส่เพลงเจ็บอยู่เต้นอย่างเต้นเต้นจะเต้นอยางเต้นหน่อยแพลวจะหาเวลาเต้นอยู่ครับเพราะว่าเหมือนเรามีซ้อมส่วนคอนเสิร์ตครับผมนี่ครับต้องซ้อมก่อนครับต้องเต้นแล้วต้องใช้ตัวอัดหินแล้วล่ะต้องต่ออยู่จริงต่อครับจริงๆมีความแบบอยากให้ทุกคนมาเจ็บอยู่กันในคอนเสิร์ตเพราะว่าไม่ใช่แค่เพลงนี้แต่ทุกเพลงที่เราเตรียมมานี่แบบเป็นเวอร์ชันที่แบบพิเศษสุดๆแล้วก็ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในเซชั่นต่อเดี๋ยวเกินล ok ูสไปเลยเหรอกินลูเสไปเลยเหรอถามถึงอาชีหน่อยเป็นยังไงบ้างครับครับก็ไม่ใช่อืมเอาทุกคนเลยนะแล้ก็จริงๆที่ผ่านมามีคือกล่องดีใช่ไหมแบบว่าแกด้วยรายการที่ไปรับน้องมหาลัยกันมาแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆพี่ๆในมหาลัยก็รับอย่างดีมากๆครับผมก็เปิดบรรยากาศคือ ไม่เกรงเลยใช่ไหมเพราะว่าทุกคนแบบก็นจองกันแลก็บว่าทุกคนเข้าหาอะไรกมาและในเวลาบริกันนี่ก็แบบว่าแบบสนุกแบบเวลาวพักก็พักอยู่ด้วยกันตลอดก็แบบเพื่อนเพื่อนไปด้วยใช่ไหวันนี้เป็นไงก็เป็นประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์นี่ดีทีครับเพราะว่าไม่เป็นครั้งแรกของเรนด้วยที่แบบได้เจอผู้คนใหม่ๆในแบบวันนึงแบบเราเยอะมากๆได้เพื่อนเยอะมากในวันนั้นครับก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็ผ่านมาได้ดีครับก็ได้เพื่อนที่ดีมาเยอะเลยครับก็หวังว่าจะเป็นการ เปิดซีหนึ่งที่ผ่ายมาด้วยดีครับผมเป็นการแสดงให้เราชมกันเลยครับเราสองคนที่จอยู่ที่มหาลัยเดียวกันใช่แต่ว่าคนละคณะอยู mm ่คนละสาสั่งคณะสาสั่งคเดียวกันทางฝั่งนู้นเขาบอกว่าทุกคนก็คือมีเพื่อนไม่แกล้งาลัยนี้สมัยจริงจริงก็ก็พอมีบ้างบางคนทีู่ว่ารู้จักกันแล้วก็แบบได้ทัก ยยว่าเอ้ยติดมันกันหรออะไรเงี้ยหรือเลยเจอกันตอกนกรับน้องอะไรเงแบบใช่แต่พอไปถึงจริงก็เหมือนแบบรู้จักคนนี้แล้วก็ไปคุยกับคนนั้นเรืองตอบเรื่อยงอะไรเหมือนเป็นการเมตเพลย์เราแค่เรื่องอ่เราทค่เรื่องก <c oughs> ็ถึงคนอื่อนยที่รู้จักชค <c oughs> มคนนั้นไปแล้วยังไม่สนั่นแต่ไม่ ติดตามจากออฟฟิเชียลรายกรเราะวพวกเราก็ยังไม่ไดรู้อะไรกันเนไั้ก็มีแน่นอนแล้วก็ทันคอนเซิร์ตอ่งนี้เลยครับโอเคนั่ก่ับาจะให้ฝากงานของ Oppo น้อแล้วก็ปากงานของกใช่ปลครับผมก็อยากจะขอฝากงานดีๆอย่างงานของ Oppo ครบสิปีด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผมมาดูงานหรือว่ามาร่วมกันสนับสนุนสพอร์ต Oppo กันเยอเนะครับบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ดีเยี่ยมราคาคุ้มค่ากล้องสวย ไม่รู้ผมจะชมอะไรแล้วครับเพราะว่าลื่นชัดทุก <ไว S 1> อย่างมันดีไปหมดมันไหลลื<อ>่นทุกอย่างคือดีมากไม่ดีไม่รู้แต่พวกเรามีกันครบทุกเครื่องเลยของดีของต้องมีนะครับก็ขอฝากไอเดีอย่าง oppo ครบร105ปีไปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากพวกเรา proxy ด้วยนะครับก็ตารางงานต่างๆก็สามารถตามได้ที่ไหนบ้างครับน้องชายได้ทางอ r a m Facebook TikTok Twitter แล้วก็แล้วก็ยูทูบทาง proxy อมาดูในในเครื่อง a p p l นะครับใช่แล้วก็ฝากเพลงเจ็บอยู่รล้วสดสมบูรณ์ฟ็อกซี่ด้วยนะครับผมกับชาเลน g ์นะครับเจ็บอยู่ชาเลนต์นะครับไม่ว่าจะร้องเพลงเต้นหรือว่าจะสร้างคอนเทนต์อะไรก็สามารถทำได้เต็มที่เลยนะครับก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปส่องนะครับขอบคุณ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 ครับ